จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ เราอยู่กับซีรีส์ของการ challenge นะคะ challenge ก็คือความการท้าทายตัวเราเองนะคะ เราจะท้าทายตัวเราเองด้วยการจำคำศัพท์ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะทุกคน สามร้อยหกสิบห้า วัน ฉันต้องจำศัพท์ได้ หนึ่งพัน คำนะคะ ใครอยากจะมา challenge หรือว่าท้าทายความสามารถของตัวเอง มาท้าทายไปด้วยกันค่ะ ไปต่อนะ สำหรับศัพท์เดือนนี้เราจะยังอยู่ที่คำศัพท์กลุ่มที่เรียกว่าคำสรรพนามนะ แต่เป็นคำสรรพนามที่ยังใช้เรียกในเรื่องของคนอยู่นะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่ง ก็คือผู้พูด สอง ก็คือคนที่นั่งคุยอยู่กับเราเนี่ยแหละนะ สาม คือคนที่เราเมาส์มอยด้วยนะ ก็คือไม่ใช่เมาส์มอยด้วย คนที่เราพูดถึงเขาคือเมาส์เขาอยู่นั่นเองนะคะ แต่เขาไม่ได้อยู่ตรงที่เรากำลังคุยด้วยนะ คราวนี้ไปต่อที่คำศัพท์วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้อยู่ day ห้า แล้วค่ะทุกคน day ห้า นะคะ day ห้า คำศัพท์วันนี้คืออะไร ลบน้องยิ้มออกก่อนนะคะ คำศัพท์วันที่ห้าของเรานะ ยังอยู่ที่บุรุษที่สองนะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม คำนะคะ ไปเริ่มจากคำแรกค่ะทุกคน คำแรกนะคะ สามเสียง สามพยางค์นะคะ ก็คือตึก ตึก ตึก นะ ตึก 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 ใครอ่านฮิรางานะได้ให้อ่านฮิรางานะนะ ใครอ่านไม่ได้ก็อ่านตัวอักษรโรมาจิที่เซไตเขียนให้ตรงนี้นะคะ โอเค คำที่หนึ่งค่ะ ออกเสียงว่า โอมาเอะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เอาใหม่นะ โอมาเอะ โอไม่ โอไม่ อ่า เวลาพูดเร็วๆตัวไม่ ไม่ มันจะเป็นประมาณนี้นะ โอไม่ โอไม่ ประมาณนี้นะ โอไม่ โอไม่ นะคะ โอไม่ แปลว่าอะไร บุรุษที่สองก็คือใคร บุรุษที่สองก็คือ อันนี้เรา บุรุษที่สองคือคนที่เราคุยด้วยอย่างนี้ใช่ป่ะ โอไม่ โอไม่ ก็คือเจ้าคนนี้นะคะ เราเรียกคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยว่าโอไม่ได้นะคะ แต่โอไม่นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ดอกจันนิดนึงนะคะ โอไม่จะเป็นคำเรียกที่ผู้ใหญ่เรียกผู้น้อย มันจะออกแนวแบบนี้ค่ะทุกคน ให้จำเป็นภาพนะ ประมาณเนี้ย ก็คืออันนี้เราเนาะ คนพูดเนาะ คนพูดเนี่ย พูดถึงคนเนี้ย ไม่ใช่พูดถึงคนนี้ พูดใส่คนเนี้ย โดยที่ในลักษณะที่เมื่อกี้เซไตเขียนแบบนี้ใช่ปะ คือคนแรกเนี่ยมีมุมมองต่ออีกคนนึงแบบ เหมือนคนเนี้ยจะต้องเป็นผู้น้อยกว่า อาจจะเป็นเด็ก หรืออาจจะตามสถานะทางสังคมก็คือแบบด้อยกว่านะ ยกตัวอย่างเช่น หัวหน้าเรียกลูกน้อง ก็อาจจะเรียกว่าโอไม่ อ่าประมาณนี้เนาะส่วนภาษาไทยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะแปลว่าอะไรนะโอไมส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็นแกเป็นเองเป็นนายนายก็ยังไงก็แปลกๆเนาะคือคือแล้วแต่เลยแต่ให้เราเข้าใจว่าเออเขาเรียกคนคนที่อยู่ตรงหน้าเขาเพียงแต่ว่าสถานะของไอ้คนที่เขาเรียกเนี่ยสถานะดูมีความด้อยกว่านิดนึงนะโอไม่โอไม่นะประมาณว่าจริงๆเซแต่มองว่ามันใกล้เคียงคำว่าแกมากเลยอะ แกแต่ว่ามันก็จะอืม จริงๆภาษามันไม่สามารถเท่ากับได้นึกออกปะมันไม่สามารถแบบเท่ากับแบบนี้เสมอไปได้ให้เราจำเซนส์ของการใช้ละกันเนาะโอไม่ ก็คือเรียกคนที่อยู่ตรงหน้าเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยเองเนี่ยอายุน้อยกว่าฉันหรือไม่ก็เองอะสถานะด้อยกว่าฉันประมาณนั้นเนาะคราวนี้มาต่อ เหมือนเดิมเลยตาจิคุ้นยังตาจิถ้าไม่คุ้นกลับไปดูของเก่าค่ะเราเจอตาจิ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 เจออะไรบ้างเยอะมากเลยเนาะวาตาชิตาจิโบคุตาจิอานาตาตาจิคิมิตาจิแล้วก็มาเจอโอไมตาจิเพราะฉะนั้นตาจิแปลว่าอะไร พวกเนาะอะไรที่มีลงท้ายลงท้ายด้วยตาจิตาจิเนี่ย ก็คือใส่คำว่าพวกเข้าไปก็จะเป็นพวกอะไร พวกแกหรือว่าพวกเองอะไรประมาณนี้เห็นไหมพวกแกหรือพวกเองแสดงว่ามีกี่คนไม่ใช่หนึ่งคนแน่ๆนะอาจจะเป็นสอง สาม สี่ ห้าหรือสิบคนหรือว่ายี่สิบคนแล้วแต่เลยนะคะ โอเคต่อไป มีเสียงพ่วงมาอีกหนึ่งเสียงก็คือละ ข้างหน้าเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยก้อนเนี้ยเหมือนกันหมดเลยนะ โอไมแล้วก็เพิ่มละเข้าไปก็เป็นโอไมละโอไมละ วิธีการจำศัพท์อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเซแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะเราต้องพูดออกเสียงค่ะทุกคนอย่าอย่าดูเฉยๆแล้วอ่านในใจนะให้พูดออกเสียงด้วยเนาะ โอไมระโอไมระสังเกตไหมเวลาเซไตพูดหรือเวลาที่เซไตอ่านเซไตอ่านเสียงมากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะคะมันจะทำให้เรา คุ้นกับเสียงนะคะแล้วก็เราได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะเออปากเราก็พูดได้นะคะก็คือฝึกรูปปากด้วยเนาะเพราะว่าเสียงบางเสียงบางทีในภาษาไทยมันไม่มีหรือว่ามีแต่ว่ามันกว่าจะประดิษฐ์เสียงออกนั้นออกมาได้มันอาจจะมีความยากนะเราจะได้ฝึกไปเรื่อยๆเนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้แชร์ตัวนี้โอไมระ เหมือนข้างบนเลยนะคะแปลว่าพวกเหมือนกันก็คือพวกเองพวกแกนะคะนั่นหมายความว่าสองตัวเนี้ยความหมายเท่ากับกันโอเคไหมมีคนกี่คนหลายคนที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วเราดันไปเรียกเขาว่าพวกเองพวกแกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บมีหนึ่งคนเท่านั้นนะเองแกเธออย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่เลยว่าเราจะเรียกยังไงนะคะโอเคสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราได้สามคำก็จะเป็นโอไม โอไมโอไม โอไมตาจิ โอไมตาจิ โอไมระ โอไมระโอเค โอเคสรุปวันนี้เราได้ศัพท์เพิ่มอีกสามคำนะแล้วก็ถ้ารวมกับศัพท์ที่เหลือก็เยอะอยู่พอสมควรเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยมานับกันอีกทีหนึ่งไปต่อกันคลิปถัดไปค่ะ